Obster on Tour นี้เราจะพาไป Holiday Pastry ครับ จิบกาแฟดีๆ ที่มีเจ้าของหล่อๆอย่างน้องอินสารินไปดูกันเลยครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าผมมีโอกาสได้เจอน้องอินสารินครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เขาเป็นใครเนาะแต่เราก็ถามเขาบอกว่าเป็นพระเอกใหม่ น้องน่ารักมากๆ เราก็เลยขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ตั้งแต่ปีนั้นแล้วสุดท้ายเราก็ตาม ไอ จี น้องจนกระทั่งเราตามมาที่ร้านครับ นี่ครับบริเวณหน้าร้านหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่ามีคนไปกันเยอะมากแล้วก็ถ่ายมุมเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วครับ คนเยอะมากๆเลย ร้านหาไม่ยากนะครับ ก็ search Google มาก็เจอครับ แล้วก็นี่ครับดูขนมน่าทานมากๆเลย เห็นไหมแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกอันกล่องฟ้าๆครับ อันนี้คือระหว่างที่รอเราสั่งไปแล้วเนอะไปสั่งกันทางมุมด้านโน้นแล้วเราก็มานั่งรอครับ เราไม่กล้าถ่ายเยอะเพราะคนเยอะมากเลย <laughs> ขนมเราได้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอกาแฟก่อนสักครู่นะครับ อันนี้ตรงนี้มีตู้ถ่ายรูปด้วยครับ อ่าและแล้วเครื่องดื่มของเราก็มาแล้วของผมเป็นคาปูเนาะน่าจะเป็นคาปูหวานน้อย <laughs> แล้วก็ขนมอยู่ในนี้เลย เอาละครับก่อนกลับเรามาจิบกาแฟให้ดูก่อนนะครับ อุ้ยลูกก็มาเมียก็มา <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ลูกเมียผมครับ <laughs> คือคนมันเยอะมากๆเนอะเราก็ต้องแบบแบ่งกันถ่ายรูปเนอะเราก็เลยมันอยู่ใกล้ๆร้านอยู่ใกล้ๆอ่าไอคอนสยามเราก็เลยข้ามมาครับ มาที่ไอคอนสยามจะบอกว่าร้านหาไม่ยากแต่ว่าถ้าใครไม่มีรถนะจากปากซอยเจริญนครสิบนะครับเข้าไปก็อาจจะลึกนิดนึงแต่ยังเดินไหวอยู่นะ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดู อันนี้เขียนว่า Banana Chocolate ครับ ส่วนตอนที่อยู่ที่ร้านนะ ตรง shelf เขาเขียนว่า Very Choco Banana อ่าก็จะเหมือนกันละครับ ก็คือช็อกโกแลตแล้วก็กล้วยหอม นี่เขาแพ็คมาอย่างดีมากๆ อาจจะใช้เวลาแกะนานหน่อยนะครับ จะบอกว่าเนี่ยครับ อย่างที่บอกคือติดตามน้องมาตั้งแต่เจอคราวนั้นเนาะ ตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานน้องมาเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบ เป็นแฟนคลับอะเนาะ <laughs> ก็เลยมีโอกาสนะครับ อันนี้ที่ผมไปก็คือตอนก่อนจะปีใหม่เนาะ ขนาดว่าเป็นวันธรรมดานะ คือผมลาหยุดทั้ง อ่า long weekend เนาะ ผมก็ลาหยุดอาทิตย์หนึ่งก่อน ก่อนจะปีใหม่ครับ แล้วเราก็ไปกัน จะบอกว่าคือคนเยอะมากๆเลย ขนาดไปวันธรรมดาก็เหอะนะ เอาละครับ แกะเกือบสำเร็จแล้วครับ <laughs> มีผงช็อกโกแลตกระเด็นออกมาเปื้อนนิดนึงแก นี่ดูสิครับ น่าทานหรือเปล่า เห็นไหมครับ น่าทานมากๆเลย เอาละครับ เรามาชิมกันให้ดูเนาะ จะบอกว่าเขาแพ็คมาอย่างดีมาก คือแพ็คแน่นมากอะครับ แล้วก็ตรงข้างบนตอนแรกที่แพ็คเนอะ เห็นเขาจะเอาแบบเหมือนน้ำแข็งนะฮะ น้ำแข็งแปะไว้ด้วย จะได้เย็นๆ <laughs> แล้วก็มีร่วงๆไปนิดนึงครับ <laughs> ดูจากหน้าผมสิครับ อร่อย <laughs> อร่อยมากๆเลยครับ คือเข้าใจเลยว่าทำไมราคาถึงสูง เพราะว่าจริงๆคืออร่อยมากๆ นี่ ไหนว่าจะชิม <laughs> นี่นี่ไม่หยุดเลยเนาะ ไหนว่าจะชิมเนาะ นี่คืออ่าอันต่อมาครับ ขนมปังคือเห็นมีหลายรสมากๆ ราคาแต่ละอันจะไม่เท่ากันนะครับ อันที่ผมเลือกก็ต้องเป็นอันที่เด็ดๆหน่อยก็คือช็อกโกแลตนูเทลล่าครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วชิมให้ดูครับ คือ packaging ทำดีมากๆเลย คือทานไม่หมดเนอะก็สามารถเก็บไว้ทานต่อได้อ่าเห็นไหมครับมันมีที่ปิดนะให้ให้อากาศไม่เข้าครับ คือเปิดมาคือหอมมากๆเลย และช็อกโกแลตนูเทลล่านะ อย่างที่เห็นนะ มันไม่ได้มีแค่ข้างนอกนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันให้ดูดีกว่า ใครอยากรู้ราคาก็ลองเข้าไปดูนะครับ search เข้าไปดูผมว่าเจอครับ เพราะว่าคนไปกันเยอะมากจริงๆครับ นี่แล้วดูสิครับ อ่า จะบอกว่าขนมปังอ่ะนิ่มมากๆ ตัวช็อกโกแลตก็อร่อยมากๆ แล้วมันไม่ได้มีช็อกโกแลตเท่าที่เห็นแบบอยู่รอบนอกนะ คือพอวันต่อมานะ ผมทะชิมให้ดูใช่ไหมแล้วผมก็เก็บไว้ วันต่อมาผมมาทานคือข้างในเนี่ยคือช็อกโกแลตจุกๆเลยนะ ช็อกโกแลตนูเทลล่าแน่นมากครับ อร่อย อร่อยจริงๆ เอาละครับ แล้วเดี๋ยว Obster on Tour นี้ต้องขอลาไปก่อน ใครมีโอกาสลองแวะไปนะครับ วันนี้ bye bye ครับ